เลิกกันมา สาม เดือนแล้วกำลังทำ no contact อย่างที่โค้ชแนะนำแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะล้างภาพจำไม่ดีไม่ดีสิ่งที่เขาคิดกับเราได้หรือเปล่า หลายคนเนี่ยมักจะกลัวนะครับว่าแฟนเก่าเราหรือสามีเราเนี่ยเลิกกันไปแล้วหรือบอกเลิกเราเนี่ยเขายังจะจำเรื่องราวแย่ๆที่เราอาจจะเคยทำไว้กับเขา สิ่งที่เรามักจะทำก็คือพยายามอ้อนวอนแล้วก็อธิบายว่าเราจะไม่ทำอีกแล้ว ฉันจะพยายามเลิกนะ สัญญานู่นนี่นั่นนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือสมองผู้ชายตอนนั้นนะที่เขาตัดสินใจว่าจะเลิกเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นอคติ ไม่ว่าเราจะพูดยังไงจะง้อแค่ไหนเขาก็จะมองคุณลบแน่นอนนะครับเพราะนั้นยิ่งคุณยกเหตุผลก็จะยิ่งสร้างความอึดอัดถ้าสมมติว่าเขาบอกเลิกอย่างจริงจังคุณต้องปล่อยวางนะครับแล้วก็ต้องถอยออกมา หลายคนก็มาท้วงติงโค้ชบอกว่าเฮ้ยปล่อยไปเนี่ยเขาก็ไปเลยเนี่ยสิใช่แน่นอนแต่ว่ามันเป็นภาวะชั่วคราวแต่ถ้าคุณพยายามรั้งเขาไว้เนี่ยแหละครับคุณไม่ได้เขากลับมาแน่นอนเขาจะเปลี่ยนที่อยู่ย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้คุณตามเขาไม่ได้ช่วงแรกเนี่ยสมองผู้ชายเนี่ยเขาจะประมวลผลเรื่องราวแย่ๆเพื่อตอกย้ำว่าเขาคิดถูกแล้วที่เขาเดินออกมาเป็นไงล่ะนี่แหละผมถึงได้ออกมาถ้าสมมุติว่าเวลาผ่านไปเราไม่ไปตอแยเขานะในขณะนั้นนะคุณดึงพลังงานกลับมาเพื่อพัฒนาตัวเองอันนี้สำคัญมากนะครับ no contact มันไม่ใช่การเล่นเกมจิตวิทยาที่เออโอเค you say goodbye ฉันก็ say goodbye ถ้ามันเป็นในเชิงประชดประชันเนี่ยผู้ชายรับรู้ได้เขาก็จะรู้สึกว่าเออยิ่งรู้สึกคิดถูกเขาก็จะยิ่งไปแบบจริงจังเลยวิธีการก็คือให้คุณยอมรับแบบเหมือนนักกีฬานะอ่าโอเคแพ้เป็นแพ้อ่าเหมือนกับว่าเกมนี้ฉันไม่ได้ไปต่อฉันก็ปล่อยคุณไปจังหวะนั้นให้คุณมาพัฒนาตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมโค้ชจะบอกว่าหลายคนกลัวมากๆกลัวว่าจังหวะนี้เสียเข้าไปแน่ๆค่ะถ้าไม่ง้อเต็มที่นะถ้าไม่วิ่งสุดแรงเสียเข้าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยทำอะไรทำตามความรู้สึกเราซึ่งส่วนใหญ่เป็นไงเสียเข้าไปแน่ๆยกเว้นความผิดครั้งแรกหรือมันไม่ได้หนักหนามากแต่ว่าถ้ามันไม่หนักหนาจริงๆเนี่ยมันจะไม่ถึงขนาดที่จะต้องแบบบอกเลิกกันมันแปลว่ามีบางอย่างที่เราอาจจะต้องจำเป็นต้องปรับปรุงเราคิดว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสมและคู่ควรกับเราอย่าใช้วิธีการตรงไปตรงมาต้องกลับมาที่การพัฒนาตัวเองก่อนนะถ้าคุณไปถามโค้ชสากลทั่วโลกเขาก็จะแนะนำวิธีนี้นะเพราะว่ามันเป็นวิธีที่มัน work จริงๆการที่คุณมา work กับตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่การที่แกล้งทำเป็นไม่ติดต่อนู่นนี่นั่นถ้าสมมุติว่าเขาคิดถึงคุณอยากจะถามไถ่คุณอาจจะติดต่อมาอ้อมๆอันนี้ถ้าสมมติคนไม่เข้าใจคน no contact ก็จะแบบว่าเล่นเกมต่อเออพิมพ์มาไม่อ่านอ่าไม่คุยเพราะว่าโค้ชบอกว่าห้ามคุย สามสิบ วัน หกสิบ วันแต่ในความเป็นจริงถ้าคุณไม่ได้พยายามแบบไปไขว่คว้าไปไปพยายามพุ่งเข้าหาเขานะการที่เขาติดต่อมาเองคุณสามารถจะตอบได้แบบ professional แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คุยกันประเด็นสำคัญคือเราต้องเปลี่ยนภาพจำเขามันไม่ได้เปลี่ยนกันแค่ข้ามคืนเวลาที่คนเราจะรู้สึกว่าคนนี้เปลี่ยนไปเขาจะรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มันเคยเป็นข้อผิดพลาดในอดีตที่เราเคยทำไว้มันมันถูกได้รับการแก้ไขแล้วโดยที่ไม่ต้องพูดเยอะเลยเพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาเราอาจจะพูดเยอะแล้วนะครับพยายามจะอธิบายชักแม่น้ำทั้งห้ามาแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เขาเชื่อหรือรู้สึกดีความรู้สึกเปลี่ยนไปถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเขาจะเริ่มเห็น หลายคนบอกว่าเขาบล็อกไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาดูนะครับยังไงเขาต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณ ประเด็นคืออย่างนี้ภาพจำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถาวรนะครับเหมือนเวลาที่เราบันทึกวิดีโอเงี้ยโค้ชพูดกี่ทีเอามาดูอีกครั้งมันก็จะเหมือนเดิมถูกไหมแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องความทรงจำเนี่ยเวลามัน repeat ขึ้นมามันจะลิงก์กับอารมณ์ลิงก์กับ emotional ในวันที่รู้สึกแย่เนี่ย emotional ไม่ดีเนี่ยภาพกลางๆเนี่ยมันก็จะตีความเป็นเรื่องแย่ๆได้ ดังนั้นภาพเดิมๆเนี่ยสมองเอามาคิดใหม่ในวันที่คุณเปลี่ยนไปเนี่ยเขาจะเริ่มคิดถึงความทรงจำดีๆณวันที่ตัวตนปัจจุบันคุณเปลี่ยน get ไหมฉะนั้นใครต้องการจะเรียนรู้วิธีการปรับเปลี่ยนพลังงานนะครับเปลี่ยนตัวคุณเป็นเวอร์ชันใหม่ทักโค้ชได้เลยนะครับเรามีคอร์สมากมายนะครับรวมถึงสามารถให้คำปรึกษาแบบ personal ส่วนตัวได้ด้วยนะครับ